ชีวิตผมน่ะมันเศร้ามาก ไม่มีเลย ไม่มีงานทำโดนไล่ออกจากงานเพราะว่ารวยเกินไป ผมก็เลย ไปดูแลตัวเอง จะอ้วนให้หมดเลย โอ้พิซซ่ามาส่งแล้วขอบคุณครับนะหิวหิวข้าวพอดีเลยเฮ้ยทำท่าอย่างงี้ทำไมเอามาพิซซ่ามาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับผมมาเฮ้ยพิซซ่าอร่อยดีเลยครับอืมขอบคุณครับอืมยำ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 อืมอร่อยสั่งมาอีกดีกว่าสั่งมาอีกอืม พิซซ่าหน้าปาปโรนีตีไหนวะเนี่ยตีสองอะตีสองมาส่งพิซซ่าเปล่าตีสองกล้าส่งพิซซ่าหรือเปล่ากินอีกกินอีกกินเรื่อยๆเลยกินเรื่อยๆเลยโหตีสามนะครับเนี่ยคนส่งพิซซ่ายังไม่ออกอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า <laughs> ครับครับมามาครับผมไปไปเอาละไปเอาละแหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินอีกครับผมผมจะกินอย่างเดียวครับผมผมไม่สนลูกใครทั้งสิ้นตื่นตอนไหนก็ได้เพราะไม่มีงานทำแล้วรวยอ่ะคือใช้ชีวิตแบบคนรวยครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เออเข้าใจปะไม่ต้องเป็น ตีน่าโทรมาโทรมาทำไมไม่จำเป็นที่ต้องดูแลสุขภาพนะครับผมผมเชื่อว่าร่างกายผมนั้นสามารถที่จะมีอุดมสมบูรณ์แน่นอนครับโอ้ปวดขี้โอ้ปวดขี้โอ้ปวดขี้อีกแล้วไปไปขี้ไปขี้อือหือโดนตบปีกแล้วนะโอ้ยังตอนนี้ยังมีกล้ามอยู่นะครับผมเฮ้ยตอนนี้ยังมีกล้ามมามาดูกันว่าเราสามารถทำให้มันอ้วนได้ไหม <laughs> เออทำสามารถทำให้อ้วนแล้วกลับไปผอมได้หรือไม่นะครับภายในวันนี้วันเดียวจะเป็นอย่างไรกินต่อดีกว่าครับยังไม่เน่าใช่ไหมโอ้โหเน่าแล้วโอเคไปทิ้งไปทิ้งไปทิ้งสั่งไม่ดีกว่าสั่งมาอ่ะหน้าชีสปกติไหนราคาแพงสุดวะ ไหนราคาแพงสุดยี่สิบสามบาทอ่ะซื้อมา ซื้อมาสิบสองอันกินให้หมดภายในวันเดียวเอาขอเลยครับขอพิซซ่าหน่อยครับหนึ่งถาดครับผมตอนนี้เฮ้ยมีคนมาส่งของแล้วพิซซ่าโอ้สวัสดีครับผมอ๋อเจ้าของบ้านอยู่ข้างหลังมึงฮะกินกินไปเลยเฮ้ยมีคนมาส่งของปะเนี่ยใช่ปะนี่ไงคนมาส่งของแล้วกินอีกแล้วครับผม อืมอร่อยอย่าลืมทำความสะอาดนะครับถึงเราจะกินแบบไม่ดูใครแล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับผมนะอือหืออร่อยอร่อยอืมสองของพิซซ่าเลยนะครับผมอืมอ๋อมาส่งของแล้วเหรอครับผมเนี่ยเอาเข้ามาแล้วครับเอาเข้ามาแล้วครับผม เฮ้ยชี่มีกล้ามอีกเหรอเนี่ยผมว่าผมกินเยอะแล้วนะยังมีกล้ามอีกเหรอฮะโอ้ my god ไม่มีพุงเลยไม่มีพุงจริงนะแต่กล้ามโอ้โหกล้ามคนแน่นเลย เออกินต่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 อสุดยอดครับมีการกินเผาผลาญได้อย่างประสิทธิภาพสุดๆเลยเฮ้ยดินะผมกินไปกี่ถาดแล้ววะเนี่ยจริงถามจริงปิ้งในบ้านเลยกินกินคนเดียวกินคนเดียวครับกินคนเดียว โห โหนี่แบบ โหทำได้ไงวะยังไม่อ้วนนะฮะตอนนี้รู้สึกว่ายังเผาผลาญได้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมกินต่อยังสบายยังสบายอยู่ครับ ไม่กอดเลยพีดิแหลกยังหลบซ้ายอ่ะเออจริง เสิร์ฟจานที่สองไม่ใช่ดิเรียกว่าอะไร เออสักอย่างหนึ่งนะฮะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ผมว่าผมเห็นอะไรแล้วนะพี่ครับผมเห็นอะไรที่แบบว่าเริ่ม <laughs> เริ่มบวมๆแล้วนะกินต่อครับกินต่อสวยมากครับผมต้องการแบบนี้แหละฮะทีนี้มันอ้วนไปเลยเราจะอดลดน้ำหนักทีเดียวนะฮะนี้เราจะต่อกันยาวๆครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไปต่อยาวๆครับผมหมดเรียบร้อยครับกับจานนี้นะฮะแล้วก็จะกินต่อนะครับผมเรายังไม่ย่อท้อนะครับกับการกินโอ้ยสบายชีวิตนี้นี่รวยอย่างเดียวคงยังไม่ยื่นขนาดนั้นนะผมรู้สึกอย่างนั้นเอ่อคุณจะรับผมได้ไหมครับว่าถ้าผมนั้นอ้วนนะครับ
ก็รับได้สิคะ ก็ฉันรักคุณด้วยสมาร์ทโฟนค่ะ
อ๋อครับ อะไรวะเนี่ยบ๊ายบายนะครับ
คุณก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การทำ challenge นี้มันทำให้
อ้าว
บ๊ายบายค่ะ
อ่าครับครับไปไปไหนฮะ
กูไม่ชอบมึงแล้ว
เอา กินต่อละ <laughs> มื้อนี้มื้อสุดท้ายในการกินแบบนี้แล้วนะครับผมต่อไปนะฮะผมจะเข้าหลักสูตรการลดน้ำหนักอย่างไรนะครับให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะนะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าพื้นฐานกันเลยนะก่อนอื่นนะครับการออกกำลังกายเนี่ยถ้าสมมติน้ำหนักคุณอะประมาณร้อยแล้วนะฮะขึ้นร้อยกิโลนะครับอันดับแรกนะครับคือคุณต้องวิ่งครับคือการวิ่งนี่คือการเป็นการเผาผลาญที่ดีที่สุดแล้วนะฮะหรือไม่ก็คุณก็ปั่นจักรยานครับปั่นจักรยานอาจจะช่วยทุ่นแรงให้มันซอฟต์ลงอันดับแรกคือต้องวิ่งให้ถึงห้ากิโลนะครับผมห้ากิโลแต่ว่าสองกิโลผมไม่ต้องฝืนขนาดนั้นก็ได้นะฮะเอาเท่าที่ตัวเองไหวนะครับมาฮะเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเขาเรียกว่าการแปลงร่างนะครับผมนี่เราสร้างห้องนี้มาเพื่อการนี้แหละฮะบ้านเราใหญ่เพื่อการนี้แหละฮะก่อนอื่นนะครับเราต้องวิ่งก่อนห้ามหักโหมเกินไปนะฮะ อ๋อที่รักครับผมวันนี้ผมได้ออกกำลังกายแล้วนะครับได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเขาเขาสบายดีลูกเอาสบายดีลูกคืออะไรวะ เดี๋ยวนะบินเท่าไหร่วะ ซิทอัพเฮ้ยมีซิทอัพด้วยเหรอไปยาวๆฮัจโจโจจูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออ เป็นไงอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยกล้ามแขนดีว่ะ เดี๋ยวนะมันสามารถวูฮู้กันได้เหรอเฮ้ย อืม <laughs> Wait bro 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 แบบนี้จะวู้กันจริงอะฮะ Become good friend เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอคิดกับเราแค่เพื่อนงั้นเหรอคุณมาวันไหนกับผมเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะนี่โอ้มันเจ็บมากเลยนะ โอ้มันเจ็บมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะจริงนะมาวู้ฮู้กับผมแล้วคุณแบบว่าเอ้า คุณเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยโอ้โหมันเจ็บมันเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินนะ โอ้ย ใครใครอยู่ต่อมาอยู่ต่อนะผมไม่อยู่ต่อแล้ว <laughs> ผมมาอยู่ต่อเลยน้ำหนักลดหรือเปล่าวะดูผอมลงนะดูผมคิดเองไม่ไปเองหรือเปล่านะฮะดูดิ ลองถอดเสื้อดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะดูดิ หุย <laughs> โอ้โห โอ้โหกล้ามแน่นกว่าเดิมนี่ฮะผมทำได้ถึงกี่วันนะสามสี่วันอะ เฮ้ยโคตรบัวเลยสัตว์ มันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่แบบนี้นะแต่ว่าทำนองนี้ครับโหแต่กล้ามแม่งโคตรแน่นดูดิแต่ว่าช่วงนั้นที่ผมเพิ่งออกนี้กล้ามแขนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารู้สึกว่ามีตรงนี้มันก็ไม่ได้เชฟขนาดนี้ด้วยชวนผู้หญิงครับมาบ้าน ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้จะว่าแบบนั้นฮะหมายถึงว่าชวนผู้หญิงเพื่อมาดูร่างกายนะฮะมันก็แปลกนะเรามาวูฮู้กันอีกรอบอ่ะ <laughs>